คนที่พาลูกผมเข้าโรงเรียนที่อังกฤษ
อ่า
คือคุณเนวินนะ
เอ้า
ไปส่งถึงโรงเรียนนะ
โอ้
เออ
อืม
พ่อมันไม่มีความหมายเลยนะตอนนั้นคือหาโรงเรียนให้เสร็จ
โอ้
มึงเองต้องไปเรียนไม่เองละมึงเลยแหละนะ
อืม
ให้ลูกอยู่นี้ได้ยังไงโลกไปถึงไหนแล้ว
อืม ครับ
นะ เห็นแก่ตัวไม่ใช่รักลูก
อืม อืม
แล้วก็ บอก ต้องให้ลูกอยู่ที่นี่จน จบด็อกเตอร์หรืออะไรเงี้ยนะ
เออ
ต้องไปเมืองนอก
ครับ
นะ บอกอ่ะพี่ อยากให้ไปก็หลานหลานเขานี่
ครับ ก็จัดการ
เออไปหาโรงเรียนมาดิเออใช่ไหม
อืมอืม
แกก็ไปหาจริง
เออ
แล้วแกก็ไปเอาโรงเรียนที่ลูกๆแกเรียน
อืม
แล้วก็มาถึงบอก อ่ะ กูจัดการให้มึงหมดแล้วนะ
ครับ
ไปทำวีซ่าทำอะไรซะแล้วก็
อืม
ไป
ครับ เรียน
ไปเรียนหนังสือมันก็เปลี่ยน
ครับ
ชีวิตเปลี่ยนอะไรของลูกๆลูกๆผมวันนี้โอ้โหเรียนจบมา
ครับ
ภาษาอังกฤษแน่นปักเลยใช่ไหมแล้วก็ มีสังคม
อืม
คนนึงเรียน ทางด้าน management คนหนึ่งเรียนทางด้านเศรษฐศาสตร์มันก็
ครับ อืม
ก็ ทุกวันนี้เขาก็ มีชีวิตของเขาเองผมไม่ต้องกังวลอะไรเขาอีกเลย
อืม